ยินดีต้อนรับสู่ใน Poppy Playtime ของใน Poppy Playtime Chapter 2 นั่นเอง ซึ่ง Chapter 1 ผมยังไม่ได้เล่านะครับ ซึ่งคนอื่นให้เขาเล่าไปก่อนเนาะ ผมไม่รู้ว่าทำไมผมต้องเอาอย่างนั้นด้วยนะครับ ที่ตัวเองได้สลบไปนะครับ เขาตื่นมาเขากลับไม่เจอป๊อปปี้ จากนั้นผู้เล่นก็ต้องเดินไป จากนั้นเกิดอะไรก็ไม่รู้นะครับ เขาได้หันมาดู มาหากล่องอะไรกล่องหนึ่ง กล่องนั้นกลับเปิดยังไม่มีใครรู้นั่นเองนะครับ พอตัวเอกอย่างเราได้เปิดดูแล้วเราก็เห็นโปสเตอร์ฮักกี้ที่ไม่ใช่โปสเตอร์จะเป็นรูปภาพมันนะครับ ห้องสองห้องไม่สามารถเปิดได้ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปด้านในอีกนิดนึงของผู้เล่นเนี่ยก็เจอสองประตูบานผ่านนะครับ ห้องแรกเป็นห้องของ อันนี้ผมต้องไปดูคำว่าชื่ออีกทีนึงนะครับถึงผมสามารถเข้ามาเล่าได้นะครับ ซึ่งอันนี้ตัวเอกต้องทำอย่างนี้เพื่อไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อเราเยสีแดง เพื่อผ่านเข้าไปที่ห้องของมิสเตอร์ลูดวิกนะครับ ตอนที่ผู้เล่นสามารถเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งได้ ผู้เล่นก็เดินไป เจอกับสิ่งบางอย่างที่เป็นรูปของฮักกี้ฮักกี้กับผู้เด็กแค่คำไม่กี่คำ
Does someone need a hug? Give me a big squeeze. I promise I won't bite. Come closer, friend.
จากนั้นเสียงฮักกี้ก็เงียบไปทันที พอเราเข้ามาอีกห้องนึงเราก็เจอกับกุญแจที่แขวนอยู่ จากนั้นผู้เล่นได้เก็บมันมา แล้วก็ไปห้องของมิสเตอร์ลูดวิกพอตัวเองเราได้เดินมาห้องมิสเตอร์ลูดวิกก็ไขกุญแจนั้น แล้วก็พบกับเจ้าเดซี่ที่อยู่ใน trailer แต่ไม่ได้ปรากฏตัวใน gameplay นี่เป็นรูปของเจ้าบรอน แล้วจากนั้นก็มีอะไรร่วงมาจากด้านบน พบกับรูปของฮักกี้แล้วทุกอย่าง ที่ คนอื่นส่งมาให้กับมิสเตอร์ลูดวิกนั่นเองครับผู้เล่นก็ได้เจอรูปคิสซี่มิสซี่ กับคนอื่นๆที่มาเต้นระบำหรืออะไร ส่วนที่นี่คือห้องมิสเตอร์ลูดวิกที่ส่งมาให้เขา เดี๋ยวเราได้เปิดเทปฟังเราก็ได้ฟังกับเทปอันนี้ แต่ผมก็เล่าเทปอีก EP นึงเลยกันนะครับ เดี๋ยวผู้เล่นได้ฟังเทปจบ อยู่ๆผู้เล่นก็ต้องเปิดอันนั้นออกมาโดยที่ผู้เล่น ไม่รู้ตัวนั่นเองครับ ผมยังไม่รู้นะครับว่าสรุปผมควรเรียกว่าผู้เล่น หรือว่าตัวเอกของเรากันแน่นะ ซึ่งผมก็พูดสลับไปสลับมาแบบนี้เลยครับ แล้วเราเห็นว่าตัวเอกเนี่ยทำการดึง เข้าไปใกล้แล้วกล่อง นั้นกลับดึงออกมา เธอคือป๊อปปี้ นะครับ ซึ่งเธอก็ไม่ได้ช่วยเรา แต่ว่าป๊อปปี้เนี่ยก็มีลักษณะเด่นๆเลย คือ ชอบให้เราเนี่ยช่วยเธอโดยที่เธอ ก็ไม่ค่อยจะช่วยเราเท่าไหร่ ยกเว้นเธอก็ให้คนรถไฟกับเราเพื่อออกจากที่นี่นะครับ แต่เราต้องแก้สายไฟเพื่อทำพลังงานเพื่อจับพลังงานให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ซึ่งเธอก็ให้เราทำแบบนี้ เพื่อให้พลังงานของโรงงานนี้กลับมาใช้งานได้ แล้วเธอนั้นก็บอกให้เรานั้นตามเธอมานั่นเองครับ เดี๋ยวผู้เล่นได้หันมาด้านบน ผู้เล่นก็เห็นว่าป๊อปปี้นั้นกำลังคลานท่อออกมา ซึ่งผมไม่น่าเรียกเขาว่าคลานมากกว่านะครับ เหมือนเป็นเธอเนี่ยค่อยๆเดินมา แต่เราไม่สามารถมองเห็นมือเธอได้นะ เพราะมือเธอมันเล็กเกินนะ แต่เราได้ไต่ขึ้นมาเดี๋ยวเราไต่ไม่ เดี๋ยวเราไม่ยอมทำคำสั่งเธอ เธอก็จะทำหน้าเบะใส่เรา เหมือนว่างอนๆนะครับ ซึ่งคลิปนี้นั้นก็ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ป๊อปปี้ก็ให้เราเดินแบบนี้ไปที่ห้องมิสเตอร์ลูดวิกครั้งหนึ่งจากนั้นป๊อปปี้ก็ตามเรามาด้วย ป๊อปปี้บอกให้เรานั้น ให้ตัวเองเรานั้นเดินตามเธอมา ซึ่งตัวเอกก็ตัวใหญ่เกินไปที่จะมุดท่อเหมือนเธอได้ ตัวเอกก็เลยต้องหาทางอีกทางหนึ่งโดยใช้มือสีฟ้ากับสีแดง ผมว่างั้นผมว่าผมเลือกมือสีน้ำเงินกับสีแดงดีกว่านะ ซึ่งเดี๋ยวผู้เล่นนั้นได้เจอแล้ว ผู้เล่นก็โหนสลิงเหมือนตอนที่ผู้เล่นนั้นที่โหนสลิง เพื่อไปหากุญแจเพื่อเข้าห้องของมิสเตอร์ลุดวิก ซึ่งเธอก็กระหาเรานั้น ให้เรานั้นไปที่ที่หนึ่งซึ่งมันน่ากลัวมากเลย นั่นเองครับ นั่นเองเปิดประตูมาแล้วก็เห็นกับป๊อปปี้ที่เธอนั้นก็พูดให้เราว่าให้ฟังนะขอให้เชื่อใจฉัน จากนั้นมือปริศนาก็ลากเธอลงไปในท่อที่อันใหญ่ ผู้เล่นเห็นว่าเธอคิดว่ากำลังแย่ ผู้เล่นก็เลยต้องรีบกระโดดลงไปด้านล่างเพื่อไปช่วยเธอนั่นเองครับ แต่ว่ามันกลับมืดมนเป็นอย่างมาก ผู้เล่นพยายามที่หาทางออก แต่อยู่ๆผู้เล่นก็เห็นสไลด์สีฟ้าพอผู้เล่นได้ออกมาจากท่อ มันก็จะมีชื่อของตัวละครที่เราเคยเห็นใน chapter 1แล้ว chapter 2มากมาย พอผู้เล่นได้เดินมาห้องนี้ ผู้เล่นก็ไม่ได้ยินเสียงป๊อปปี้ป๊อปปี้คลานไปตรงไหนเลยซึ่งตอนนี้ป๊อปปี้โดยมือปริศนาจับตัวไปอยู่นั่นเองครับ สามารถแก้ไฟมาใช้งานได้อีกครั้ง ผู้เล่นก็เดินไปหาป๊อปปี้ต่อ แต่ผู้เล่นก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากนั้นภาพนี้ก็ได้ตัดมาเจอกับมือสีแดง แต่เธอกลับพูดอะไรกับเรา เพราะนั่นมือของคุณมัมมี่ลองเลสนั่นเองก็แนะนำตัวนั่นเองครับเธอก็พูดกับผู้เล่นตอนที่เธอดึงมือของสีแดงของผู้เล่นออกไปว่าใหม่แล้วนี่มันนานมากแล้วนะมันคือ A New Playmates That's Me So Long ซึ่งบางทีผมอาจจะพูดคำว่า long ผิดนิดนึงนะครับ ซึ่งในเกมเราก็เห็นว่าป๊อปปี้ถูกคุณแม่จับตัวไปอยู่ แล้วเธอก็ได้ปรากฏตัว และก็บอกให้เรานั้นไปที่ game station แล้วป๊อปปี้นั้นก็ไม่สามารถพูดได้ แต่เราเห็นได้ไกลก็คิดว่าป๊อปปี้นั้นเธอนั้นได้ตายไปแล้ว แต่ว่าที่จริงเธอยังลืมตา และเธอนั้นไม่สามารถพูดกับเราได้ด้วยกับโดนอย่างมัมของคุณแม่ขายาวอยู่นั่นเองนะครับ และตอนที่เธอนั้นได้พูดเสร็จ เธอก็ได้พูดว่าจะไม่ยอมรับเกมของเขา เธอก็ฉีกร่างผู้เล่นเป็นชิ้นๆ จนไม่เหลือซากนั่นเอง และจากนั้นมันไม่ของเล็กก็หายไปในที่ที่มืดมนนั่นเองครับ และประตูก็ได้เปิดออก พบกับด่านนี้นั่นเองครับ นั่นเอง เล่นได้เดินเข้ามาที่นี่ ตัวเอกพูดอะไรกับตัวเอกบ่อยเหลือเกิน แล้วก็เห็นว่ามีเกมทั้ง3เกม นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้รถไฟยังใช้งานไม่ได้ นอกจากป๊อปปี้ต้องให้โค้ดกับเราก่อนนั่นเองครับ แรกได้เปิดลง แต่ผู้เล่นยังไม่มีมือสีเขียวนั่นเอง ผู้เล่นก็ยังไม่เข้าไปเล่นเกม แต่ผู้เล่นนั้นต้องข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเพราะเข้าไปในเกมที่มีชื่อว่า Musical Memory ผู้เล่นนั้นกระโดดลงไปด้านล่าง แล้วผู้เล่นก็ได้เจอกับเครื่องผลิตถุงมือที่มืดมาก ผู้เล่นยังไม่มีมือสีนั้น แต่ผู้เล่นได้เปิดลง ตอนนี้ไฟก็กลับมาใช้งานได้ครั้ง แต่ว่าโรงงานนี้ก็ยังมีความมืดมนที่ยังไม่เหมือนใส่กันสำหรับเรา งั้นมือสีเขียวก็ถูกสีที่เราเอาไปเก็บมานั้นย้อมสี ซึ่งมือนี้ก็เป็นมือผลิตไฟฟ้า แต่ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่คุณต้องหยุดการใช้งานของเจ้ามือสีเขียวตัวนี้ไปบ้าง เพราะมันอาจจะใช้งานได้แค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น พลังงานของมันก็หมด และผู้เล่นจำเป็นที่จะต้องใช้มือสีน้ำเงินก่อนที่จะใช้มือสีนี้ก่อนนั่นเองครับแรกได้เปิดลง ผู้เล่นก็จะเห็นอะไรที่มันอยู่ด้านบนหัวของพวกเรานั่นเอง ซึ่งอันนี้ก็ผมก็ไปวิเคราะห์อีกคลิปหนึ่งเช่นเดียวกับเทปนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ชื่อว่า Musical Memory ซึ่งอันนี้ผู้เล่นจำเป็นต้องกดสีให้ทัน เพราะว่าผู้เล่นอาจจะโดนสิ่งที่ผู้เล่นอาจจะไม่อยากโดนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ผู้เล่นจำเป็นที่ก็ต้องใช้สมองเป็นอย่างมาก เพราะมันกระบีบหัวเราจนไม่เหลือแม้แต่เกงกระดูกเลย ซึ่งอันนี้เราต้องหลีกเสียงทางของเขา เพราะไม่เดี๋ยวเราไม่ทำตามที่มันบอก เรานั้นก็โดนเจ้ากระต่ายนั้นฆ่าทิ้งนั่นเองครับ เดี๋ยวเราทำถูกมันก็ขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวเราทำไม่ถูกมันก็บีบหัวเราเละ แม้ผู้เล่นหรือคนอย่างเราก็อยู่ไหน เราก็โดนมันบีบหัวตาย หรือว่าเดี๋ยวเราไปยืนแถวๆตรงริมๆที่มันไม่ใช่ตรงที่เรานั้นต้องยืน มันก็สามารถ jump scare เราได้นะครับ ซึ่ง ก็อธิบายให้เราฟังเกมนี้ด้วยการ ดูเทปอันนี้เพื่อสอนเรา เพราะว่าเธออาจจะรู้ได้ว่าเดี๋ยวผู้เล่นตายระหว่างตอนที่ผู้เล่นยังไม่ได้เริ่มเกม ผู้เล่น อาจจะตาย แต่ว่า ทุกคนน่าจะรู้จาก chapter 1กันมาก่อนนะครับ ว่า ตอนที่ผู้เล่นถูกฮักกี้เนี่ยเขมือบหัวไปนะครับ มันก็มีทำให้ว่าการทดลอง 1006 ผิดพลาดนั่นเอง แต่ว่าผู้เล่นพอได้ยินเขาว่า get up ผู้เล่นก็กลับมามีชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเจ้ากระต่ายตัวนี้ มันได้ฉายาของชื่อว่าบันโซบันนี่นั่นเองนะครับกระต่ายตัวนี้ก็เหมือนผู้หญิง แต่มันก็ไม่ใช่ผู้หญิงแม้แต่ทีเดียวนะครับ มันคือผู้ชายที่เอามาทดลองระหว่างที่มันนั้นกำลังใส่เสื้อ หรืออะไรที่คล้ายๆกับบันโซบันนี่ในตอนนี้เล่นจำเป็นที่ก็ต้องกดสีตาม เพราะผู้เล่นจะถูกเขมือบหัวนั่นเองครับ ที่ไม่ใช่เขมือบ แต่มันอาจจะบีบหัวของผู้เล่นเละนั่นเองครับ เกม Musical Memory ผมยังไม่เข้าใจว่ามันได้แรงบันดาลใจมากับเกมอะไรนั่นเองครับ แต่ที่ผมรู้คือตั้งแต่ได้ต้นแบบมาจากการทำสีให้ถูก เพราะว่าผมงั้นผู้เล่นนั้นก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่นั่นเอง ผมว่าอย่างนั้นมันน่าจะต้องมีเกมอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าที่การรู้คือ Musical Memory หรือว่า Poppy Playtime Chapter 2 มันได้แรงบันดาลใจค่อนข้างจะเยอะเป็นอย่างมาก แต่ฮักกี้วุกกี้หรือสิ่งที่เราฆ่าไปแล้ว คือมันยังไม่ตาย นั่นเองครับ ซึ่งเรายังไม่รู้ว่าฮักกี้ตายหรือยังไม่ตาย แต่ที่เรารู้คือ เรานั้นยังเห็นเรื่องฮักกี้ตอนที่เรากำลังสร้างตุ๊กตาบันโซบันนี่ขึ้นมานั่นเอง ซึ่ง พูดมากเกิน โอ้ยผมว่าผมข้ามเกม Musical Memory ไปเลยกันนะครับ พอผู้เล่นได้ชนะเกมของ Musical Memory มาได้แล้ว คุณแม่ก็พูดว่ามันเหลืออีก2เกม แล้วเธอก็พูดไปยาวๆ ซึ่งผมก็ไปพิสูจน์อีกคลิปหนึ่งแตกต่างจากเทปนั่นเองครับ ผู้เล่นก็เดินกลับ แต่บันไดกลับพังลง ผู้เล่นก็เลยต้องหาวิธีที่จะออกไปจากที่นี่ด้วยการมุดท่อ แต่ว่าตอนที่เรามุดท่อเราต้องสังเกตเสียงดีๆว่ามันอาจจะมีเสียงอะไรเข้ามานะครับ นั้นคล้ายๆกับเสียงของบันโซวันนี่นั่นเองครับ เดี๋ยวเรานั้นได้ดูอีกทีของช่องที่เขานั้นได้กลับมาที่ที่ที่เรานั้นเล่นเกมแรก แล้วก็เห็นสภาพของมัสโซบันนี่ มัสโซบันนี่นั้นเต็มไปด้วยเลือดแล้วนะครับ พอเราได้ชนะเกมที่หนึ่งแล้วเรากลับไปที่เกมของ Station แล้วก็เจอกับ ของ บันโซบันนี่นั่นเองครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปตรงนี้แล้วก็เจอกับ ตุ๊กตารอนขนาดยักษ์ที่ผมยังไม่ได้พูดถึงนะครับสลับ สถานีโยกไปแล้ว แล้วทุกคนก็เห็นว่าเจ้าบอลนั้นได้ปรากฏตัวใน chapter 1เมื่อ7 เดือนที่แล้วนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้โลกเรานั้นเวลามันผ่านไปไวมากเลยนะครับ แค่ยังไม่ถึง แค่เราหลับตาไปแค่ไม่ถึง2 ชั่วโมงมันก็ปาไปหนึ่งวันแล้วคิดดูสิทุกคน ใช่ ผมว่า chapter 3นั่นก็ออกในปี 2023 เดือนมิถุนายนด้วยกันนะครับ ซึ่งอันนี้ chapter 3นั้นก็ยังมีคนวิสูจน์อยู่ว่ามันก็บอกตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เนี่ย ซึ่งพอเราได้ทำอันนี้เสร็จนะ เรานั้นก็ได้เจอกับเกมต่อไปนั่นก็คือเวกาวังกี้นั่นเองแต่เป็นพวกมังกี้เหรออาวักกี้ หรือ เจ้า ฮักกี้ตัวเล็ก หลากหลายสีนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่ยากเท่าๆกับบันโซบันนี่ แต่ว่าบันโซบันนี่นั้นมันยากกว่า เพราะมันต้องกดปุ่มหลายๆปุ่ม แล้วแถมมันเร็วขึ้นด้วย แต่เนี้ยผมก็คงจะคิดว่าไอ้เกมของเวกอาวักกี้ มันนั้นได้แรงบันดาลใจมาจาก ตุ่มตีตัวตุ่นที่สามารถไปพบเจอได้นะครับ ในเกม Play Store นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมตีตัวตุ่นเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของมันนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวมันมีตัวอะไรออกมามันก็มีตุ่นออกมาเพื่อกินอะไรของเรานั่นแหละครับ แล้วเราเป็นผู้เล่นใช่ไหมครับ เราก็ต้องกดอันนั้นสิครับ แต่อันนี้มันกลับไม่ใช่ มันกลับให้เรานั้นทำการกดถุงมือตรงนั้น เพื่อให้มันเข้าไปเหมือนจับหน้ามันแล้วก็ออก แล้วก็เควียงให้มันเข้าไปนะครับ ซึ่งอันนี้ไม่ได้ใส่มุกฮาอะไรเลยนะ ซึ่งเป็นการตั้งใจแรงบันดาลใจของผมเองนั่นแหละครับ ซึ่งผมก็ยังงงอยู่ว่าเกมนี้มันรับแรงใจแรงบันดาลใจได้แรงใจเหรอ แรงบันดาลใจเนี่ยค่อนข้างก็เยอะเป็นอย่างมากเลยนะอย่างเกมบัสโซบันนี่เออ เรานั้นได้เดินมาที่ห้องนี้ เรานั้นได้เจอกับประตูที่ปิด แล้วมีคันโยกเพื่อให้เราเปิด แต่ประตูนั้น มันกลับมีอะไรโผล่มา มีร่างกายคล้ายฮักกี้ แต่เธอไม่ใช่ฮักกี้แต่อย่างใด แต่เธอคือคิสซี่มีซี่นั่นเองครับ คิสซี่มิสซี่มองเราด้วยความงง แต่เธอนั้นก็เห็นว่าเรานั้นคงเดือดร้อนกับการข้ามประตูตรงนี้ เธอกลับไม่มีทางเลือก เธอกลับจะใช้มืออ่อนๆของเธอกดจนทำให้สำเร็จ รอบแรกถึงทำไม่สำเร็จ แต่รอบที่สองเธอทำสำเร็จ เพราะเธอนั้นก็หันมามองผู้เล่น ก่อนที่จะเดินจากผู้เล่นไปอย่างงงๆขอโทษ คือผมต้องต่อ EP 2 เพราะผมยังไม่รู้รหัสผ่านของตัวเองนะ ว่าผมเนี่ยก็ออกคลิปได้ยาวนานแค่ 15 นาทีนะครับ อย่าให้ถึง 16 นาทีนะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปแค่นี้ก่อน เจ็บคอหมดแล้วนะครับ